และในขณะนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ถนนเยาวราช ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนพักอาศัยกันอยู่มากที่สุดนะคะ ซึ่งในวันนี้ตรงกับเทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งจะมีผู้คนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนออกมาเลือกซื้อ เสื้อผ้าที่มีสีแดงรอบมีความเชื่อว่าสีแดงเป็นสีนำโชค นอกจากจะเป็นเสื้อผ้าแล้ว ก็ยังมีชุดกี่เพ้าที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของคนจีนด้วยค่ะ
就发财，财源嘛滚滚来，每件事都能称心怀，如意吉祥端台，欢天喜地笑口常开。
แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับป้าเมาเจ้าของร้านชุดกี่เพ้าค่ะ ป้าคะเศรษฐกิจการขายชุดช่วงเนี้ยค่ะ แบบปีที่แล้วกับปีเนี้ยเนี่ย ปีไหนที่ขายดีกว่ากันคะ
อ๋อปีที่แล้วจะขายดีค่ะ ปีนี้ก็ไม่ถึงกับเงียบแต่ก็พอขายได้ค่ะ
ค่ะ แล้วชุดเด็กเนี่ยราคาเท่าไหร่คะปีนี้
อ๋อเริ่มต้นจาก250ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเสื้อผู้ใหญ่ก็250ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกกี่เพ้าก็จะมี350 550 450
กี่เพ้านี่จะเริ่มต้นด้วย350ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วสูงสุดราคาสูงสุดของร้าน
อ๋อก็คือ550ค่ะ
เป็นชุดไหนคะ550
จะมีหลายอย่างนะคะหลายราคาค่ะชุดก็คือแบบนี้400เล็กก็400กว่า
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ก็500กว่าค่ะ
普天同庆好运来。
เรามาดูอีกหนึ่งร้านนะคะ กี่เพ้าปีนี้กับปีที่แล้ว ปีไหนที่ขายดีกว่ากันคะ
ก็ขายดีทุกปีค่ะ เพราะว่าคนจีนจะชอบเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ในตอนตรุษจีน
แล้วกลุ่มเป้าหมายที่จะมาซื้อชุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายอ๋อผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วจะเป็นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ผู้ใหญ่หน่อย มีครอบครัว ซื้อให้ลูก ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้สามี อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นครอบครัวของคนจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใส่ชุดกี่เพ้าในวันตรุษจีนคะ มีความเชื่ออะไรหรือเปล่าคะ
สีแดงมันเป็นสีมงคลของคนจีนนะคะคือปีใหม่ของจีนก็จะต้องใส่เสื้อผ้าใหม่ๆคือกี่เพ้ามันเป็นชุดเหมือนเป็นชุดของคนจีนด้วยก็เลยเลือกที่จะใส่ตัวนี้แล้วก็เสื้อใหม่ก็ต้องใส่กับวันปีใหม่อะค่ะปีใหม่ก็อะไรใหม่ๆใช่เข้ามาชีวิต
เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทำไมถึงปีนี้ถึงใส่ชุดกี่เพ้า
ปีนี้รู้สึกว่ามันสบายค่ะ แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างธุรกิจก็ดีขึ้น ก็รู้สึกสบายๆแต่งตัวสวยๆค่ะมาทำบุญค่ะ
แล้วแต่งอย่างนี้ทุกปีเลยหรือเปล่าคะ หรือว่า
อ๋อเพิ่งจะปีนี้แล้วค่ะ
ปีแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะปีแรกค่ะ
มาทำอะไรกันที่เยาวราชคะ
อ๋อมาทำบุญค่ะ
อ๋อ มาเพื่อทำบุญอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะทำบุญค่ะ
กี่เพ้าที่เราเรียกกันติดปากนี้อ่านออกเสียงในภาษาจีนกลางว่า จีเพ้า ลักษณะของกี่เพ้าจะรัดตรงทั้งตัวตั้งแต่ส่วนบนจนถึงส่วนล่าง หรืออาจจะบานลงส่วนปลายเล็กน้อย และผ่าด้านข้างเพื่อความสะดวก นอกจากชุดเข้ารูปเผยเห็นความเป็นหญิงแล้ว ลวดลายที่แฝงความหมายเฉพาะ และต้องใช้ฝีมือปักเย็บที่ละเอียดปราณีตทำให้ชุดกี่เพ้าไม่ต่างจากผลงานศิลปะบนผืนผ้า และลายดอกไม้บนผ้านั้นก็ล้วนแฝงไปด้วยความหมาย ลายดอกโบตันที่หมายถึงโชคลาภและความยุติธรรม ขณะที่ดอกเหมย หรือราชินีดอกไม้แห่งฤดูหนาว สื่อถึงอายุที่ยืนยาว เรียกได้ว่าชุดกี่เพ้าที่ถือกำเนิดมากว่า 400 ปี ยังคงเป็นที่นิยมของคนไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบัน และนอกจากนี้ยังมีคนที่ใส่เสื้อสีแดงเป็นจำนวนมาก เพราะคนไทยเชื้อสายจีนเชื่อว่า สีแดงเป็นสีนำโชค สุมินตรามุลวันดีถ่ายภาพ มุกรวีดีบุคคำรายงาน